สังคมกำลังวิาพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับจากอุบัติเหตุบนทางด่วนที่เบนรี่ครับรถยนต์หรูมูลค่าหลายสิบล้านบาทนะครับขับด้วยความรุนแรงนะครับไม่แน่ใจว่าเมาแล้วขับหรือเปล่าเพราะมันเจอหลักฐานต่าง,าง,างๆนานามากมายนะครับแต่หลังจากก่อเหตุเสร็จปุ๊บปรากฏว่าคนขับนะครับได้หนีออกจากจุดเกิดเหตุนะฮะแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ออกไป จนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับตั้งคําถามอย่างหนักเลยนะครับว่าหลังจากนี้การดําเนินคดีมันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าของเรื่องที่เขาเป็นคนขับรถปาเจโร่อย่างซวยเลยนะครับอยู่ๆก็มาโดนมาชนบนทางด่วนรถเนี่ยเละตุ้มไปเลยนะครับเหตุการณ์นี้ก็คือเบลลี่ซิ่งแซงซ้ายบนทางด่วนก่อนจะพุ่งชนท้ายรถปาเจโร่ที่อยู่เลนกลางนะครับจนปาเจโร่เนี่ยหมุนไปชนขอบทางขวารถดับเพลิง ซึ่งกาลังจะไประง,งับเหตุไฟไหม้นะคนในรถปาเจโร่รถดับเพลิงบาดเจ็บ6คนก่อนที่คนขับรถเบนรี่พร้อมหญิงสาวที่นั่งมาด้วยพร้อมสาวที่นั่งมาด้วยนะครับจะเดินขึ้นรถแท็กซี่ออกไปนะครับเหมือนทาอย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับขณะที่หนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยที่นั่งมากับรถปาเจโร่เขาบอกว่าอย่างน้อยก่อนตายก็ได้สารฝันออกทีวีอันนี้เขาพูดประชดแล้วขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่เป็นกระบอกเสียงให้ เสียงเล็กๆได้บอกเล่าความจริงพี่นักข่าวถามว่ารู้ไหมว่าคู่กรณีเป็นใครรู้คะ่ะไม่กลัวเหรอกลัวทําไมเมื่อคืนก็เท่ากับหนูได้ตายไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนูอีกมันก็ค่าเท่ากันขอตายแบบมีศักดิ์ศรีหน่อยจะดีกว่าคือหลังจากนี้ต้องรอดูนะฮะว่าการตรวจการดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าของเบนลี่เนี่ยนะครับกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรแต่มันมันจะยังตรวจแอลกอฮอล์กันได้อยู่ไหม แต่ดูจากทรงคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้เนี่ยนะครับพูดก็เหมือนลิ้นพันๆกันอยู่นะเท่านั้นยังไม่พอยังไปเจอหลักฐานที่อยู่ในรถอีกคุณผู้ชมครับคือทนายเดชาเนี่ยถึงขนาดออกมาเคลื่อนไหวเลยนะแกบอกว่าคนรวยขับรถหรูชนคนได้รับบาดเจ็บรถยนต์เสียหายนั่งแท็กซี่กลับบ้านไม่โดนบังคับให้เป่าแอลกอฮอล์ส่วนคนจนโดนล็อกคอบังคับให้เป่าแอลกอฮอล์มิฉะนั้นโดนแจ้งข้อหาเพิ่ม การบังคับใช้กฎหมายไม่เท่าเทียมจริงไม่จริงบ้านเรานะถ้าคนรวย,รวยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้รับการปฏิบัติกฎหมายอีกแบบหนึง่งแต่ถ้าเป็นคนจนก็จะอีกแบบหนึ่งนะทนายรณรงค์ก็เหมือนกันบอกว่าความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนในประเทศไทยให้ดูการดําเนินคดีคนชนคนอื่นแล้วนั่งแท็กซี่กลับบ้านได้เฉยนะรวยมากรถเลิศอะไรไม่ต้องห่วงเท้งแม่งไว้นั่นนะครับ สองคนนะจูงมือกันวิ่งขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไปเลยครับนะแล้วไปแล้วไปตรวจคนในรถดูจากสภาพกันเนี่ยก็อดสงสัยไม่ได้ดูจากการขับด้วยนะแซงซ้ายมาเนี่ยนะครับอย่างเร็วนะครับไม่แน่ใจว่าดื่มแอลกอฮอล์อมาแล้วก็เมาด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นอีกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสังคมและผู้คนก็วิพาก์วิจารกันในแง่ของความรวยความจนในแง่ของการบังคับใช้กฎหมาย นี่คือดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยก็น,นึกว่าไม่ไม,ม่นก็จะมีคนเสียชีวิตนะแต่รอดมาเนี่ก็ถือว่าโหเดชะบุญจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันก็ตอกย้ําอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความรวยความจนความเหลื่อมล้ําในสังคมไทยใช่หรือเปล่าครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุน แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ x ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซี่ยุคคนนอร์มอลยุคคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3าแล้วนะครับสปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมูมีสิชุด มี10ชิ้นนะฮะในนี้มาไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150บาทขายมา3ปีท้าม้่ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ มันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่ากล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นล,ละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ2องอ่บาทนหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด normal easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไสอัวดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไสอัวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงไงหยุดไม่กี่วันนะน่ะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพวะคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก,ก,ก็อาจจะไม่กล้าโมสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพเขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคคนหรือว่านอร์มัลยุคคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไสอัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าในในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าในในโลกอะเช่นงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมได้ออกนไหมครับ <S <S คือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทําสั่งทําทรงสั่งทําทรง,ง,งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่หมแล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นเอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้น เรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆห,หน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120ยบาทชุดละร2 0ยบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาระแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่ง120บบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับ นะอันนี้แค่หมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมเป็นคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ นี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะน้ำพริกมี2แบบนะแมงดาก,กับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมก็ไปให้นะครับชุดละ120บาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมมีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะคือกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่รฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับ เป็นอาหารต้นตํำรับเลยของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลยอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลยกล่องละร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮนะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่ฮะนะครับนะอ่าวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานนั้นดังนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสด ใหม่แล้วก็อร่อยไม่เช่นั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับตนขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอิชซยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ